เรามาดูดวงคนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สาม ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ คนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ในช่วงนี้ โอ้โห เงินดีนะคะ เงินดี การเงินค่อนข้างดีนะคะ งานดีเงินดี มีผู้ใหญ่มองเห็นนะคะ มองเห็นผลงานนะคะ ผู้ใหญ่มองเห็นผลงานนะคะ ในช่วงนี้ นะคะ การเงินค่อนข้างดี รายได้พิเศษเยอะนะคะ รายได้พิเศษเข้ามาเยอะนะคะ ตำแหน่งไพ่เศรษฐีก็มานะคะ ช่วงนี้คุณคิดเรื่องการเดินทาง อยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ อยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวกับครอบครัวนะคะ หรือจะได้เดินทาง กำลังคิดอยากจะเดินทางไปหาครอบครัวนะคะ หรือจะพาครอบครัวไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปทำบุญสถานที่ใกล้น้ำ หรือมีโอกาสได้เดินทางไปไหว้พญานาคที่คำชะโนดนะคะ ในช่วงนี้นะคะ งานค่อนข้างโดดเด่นนะคะ จะมีคนชวนไปทำบุญ จะมีคนมาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการเงินจากคุณนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องกังวลคิดมากคิดเยอะระวังปวดหัวไมเกรนนะคะ รายได้พิเศษเยอะนะคะ ระวังปัญหาสุขภาพของตัวคุณเองและคนในบ้าน นอนพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนอนไม่ค่อยหลับนะคะ ช่วงนี้กำลังอยากได้ของมีค่าของสวยๆงามๆนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไปท่องเที่ยวภูเขาทะเลน้ำตกนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ระวังเรื่องการเดินทางมีโอกาสได้เดินทางแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัว ระวังเรื่องอารมณ์คำพูดและการตัดสินใจนะคะ ในช่วงนี้ อย่างหงุดหงิดนะคะ ระวังมีปัญหาทะเลาะกับใครนะคะ ระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงนะคะ เรามาดูในเรื่องของการงาน การงานค่อนข้างโดดเด่น มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ การงานจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ถูกโปรโมทนะคะ ผู้ใหญ่เห็นมองเห็นแววนะคะ ผู้ใหญ่สน อ่า ชอบผลการทำงานของคุณนะคะ ในช่วงนี้ ดวงการเงินนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ อ่า ไม่ใช่ค่ะ จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการเงินกับคุณนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ จะมีคนนะคะ ชวนไปทำบุญทำทานนะคะ ตำแหน่งการเงินค่อนข้างดีนะคะ มีรายได้พิเศษเข้ามาเยอะ รายได้พิเศษเงินค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่น หรือรายได้พิเศษต่างๆนะคะ เข้ามาตลอดนะคะ ในช่วงนี้ไพ่เศรษฐีก็ขึ้น คุณมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะคะ เข้ามา ดวงความรักสำหรับคนโสดนะคะ ในช่วงนี้ ดวงความรักสำหรับคนโสดในช่วงนี้นะคะ คนโสดนะคะ ช่วงนี้เบื่อเบื่อเซ็งๆเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ เหมือนกับมันสนใจเรื่องการทำงานเรื่องการหาเงินมากกว่า สนใจเรื่องเงินเรื่องงาน ไม่ได้สนใจเรื่องของความรัก หลายๆคนเบื่อเบื่อเซ็งๆเกี่ยวกับความรัก อยากอยู่คนเดียวเงียบๆ อยากไปไหนไกลๆคนเดียวไม่อยากยุ่งกับความรักสักเท่าไหร่เบื่อนะคะ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางพาครอบครัวพาคนรักเดินทางไปทำบุญไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ใกล้น้ำ หรือเดินทางไปทำบุญทำทานนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ความรักเข้าใจกันดีนะคะ ช่วยกันทำมาหากินหาเงินนะคะ ดวง โชคลาภของคุณนะคะ โชคลาภของคุณค่อนข้างโดดเด่นนะคะ สื่อนำโชคของคุณจะได้มาจากเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้าน แล้วก็อายุของตัวคุณเองให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเขียว นะคะ แล้วก็สีส้มนะคะ ให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณ หนึ่ง ห หกสาม นะคะ หนึ่งหกสาม ให้โชคนะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ